สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาทักทายบ่ได้ลงคลิป มาโดนแล้วฝนบ่ตกชาวไร่ชาวนาก็เลยได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เสียงเพิ่นสูบน้ำในนาก็บ่มีข้าวโอ้บ่บ่มีน้ำอืมฝนบ่ตกมาแม่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่แม่งครึ่งเดือนแล้วบ่ตกอยู่แต่มันตกบ่พอสิได้น้ำเมื่อวานก็ตกรินๆแปะๆๆเปียกหน้าดินแล้วก็ไป เออนี่แหละคันบ่ตกมาอีกเดือนหนึ่งนี่แถวนี้มันบ่แม่นนาชลประทานนะอืมมันมันเป็นตีนภูตีนเขาคันฝนมาแห้งก็โอ้บางเดือนก่อนนี่น้ำหลายคักอืมนี่สูบหมดมื้อหมดเว็นสูบหมดมื้อเว็นน้ำในสระอืมโอ้ยอืมน้ำข้าวมันยังน้อยสูบหมดมื้อหมดเว็นอืมถ้าบ่สูบก็มันก็เลยย้านข้าวมันตายเนี่ยมันก็เลยสูบแต่มันบ่ตายง่ายๆดอกข้าวมันบ่ตายง่ายๆดอกมันบ่แม่นของสิตายง่ายๆเนาะสูบบ่เป็นหยังถนนเส้นนี้เขาก็ได้งบประมาณมาแล้วล่ะนี่เขาสิเฮ็ดแล้วเขาสิลาดยางให้แล้วอืมเขาสิลาดยางให้แล้วฝั่งทางพู้นอีกหมู่บ้านหนึ่งแบ่งคนละครึ่งไปข้างหน้าอันนั้นเขาเทแล้วเทคอนกรีตแล้วนั่นแล้วแล้วแหละต่อจากนี้ไปจากเส้นนี้ไปทางเข้ามาก็กลางกลางหมู่บ้านเพิ่นก็เพิ่นมาสำรวจแล้วแหละนี่ห้อยสีแดงๆเพิ่นมาขีดไว้นี่ห้อยสีแดงๆห้อยสีแดงๆเตรียมจะบ่รู้เพิ่นสิลงมือมื้อใดบุอืมนี่ก็สูบอันนั้นน่ะหน้านั้นก็สูบเออหักสูบน้ำเลยมารีวิวให้เบิ่งมารีวิวให้เบิ่งอีกบ่โดนดอกนี่จักเขาสิลงมือมื้อใดดอกไอ้เทเขาไอ้ลาดยางบักตอยเขาว่าแต่ฝั่งพู้นเขาเทคอนกรีตคนละครึ่งอันนั้นอีกหมู่บ้านหนึ่งอันนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งอืมคนละหมู่บ้านอืม คนละหมู่บ้าน ใกล้สิได้ ถนนคอนกรีตแล้วไอ้ถนนลาดยางแล้ว ถนนลาดยางผ่านไฮ่เลย แถวนี้เขาก็อยู่ไฮ่ อืมบ้านอยู่ไฮ่ไผไฮ่มัน อืม อ้าวสวัสดีพี่น้องเขามาเห็นกะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเด้อ